สี่สิบเจ็ดลง
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง
สองเทื่อ
สู่คู่สู่คน
บ้านนี้
สำหรับเช้ามื้อนี้
มันเป็นส่งหมอ
ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์
เมื่อวัน
ที่ วันที่เท่าไหร่เนาะ
รู้บ่
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า
สวยออกมา
มกราคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบหก
แล้ว ก่อนมันเคยมีแม่น้าบ่ได้
เช้านี้อากาศหนาวเด้อครับพี่น้อง
รับลงแต่มาโรงพยาบาลออกมา
อุณหภูมิอยู่ สิบสาม องศา
กินยากิน
อะตอนหกโมงเช้านี่อยู่สิบสองตอนนี้ขึ้นมาแล้วอุณหภูมิหนึ่ง
แล้วฟัง
อาคานะนี่กับเวลา
อ้วน
หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
โอ้ย
นะครับ
เลี้ยงหนังกับคุณ
อ่ะที่นี่ คือ
มันบ่อยาก
บ้านน้ำคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ประเทศไทย
ได้
เทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้ แม่นอยู่เด้อย่าบ่แม่นก็ว่าแม่นเด้ขอถือๆก็ได้ อันละร้อย มันก็ตรงกันอยู่เด้กับอุณหภูมิในเครือข่าย
ยาชนิดนึงก็สิบ่
ของระบบสื่อสารก็ได้
ค่าที่
อันนี้เอามาแขวนไว้ซื่อๆดอก
เขาหนัก
รักษาสุขภาพเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยหนาวโดนหนาวหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็ลมแหน่อยู่ลมอยู่หมดคืน
ไปกินมา
กลางเว็นก็สิลมอีกอยู่
ก็ตามใจหมอเลยป่าแล้วก็อยู่ตามใจเขา
เช้านี้มาถ่ายภาพบรรยากาศที่ แปลงปลูกผักน้อยๆซื่อดอก กับต้นไม้ประดับงามๆนี่
ไอ้ยัง
ภาพเต็มครับภาพเต็ม พี่น้องแมวเอ้ย ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง
ไปก็มา
กดไลค์กดแชร์และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ล้างเหลืองอยู่
สวัสดีครับ
เหลืองเนาะมันก็เหลือง
รักษาสุขภาพไว้เด้อพี่น้อง
มันไปดูไป